อันนี้ชุดกี่บาทครับ
สามสิบบาทจ้า ถ้ารวมสองหน้าสามห้าค่ะ
เอากี่อัน
เก้าสิบเจ็ดจ้า คิวที่เก้าสิบเจ็ดจ้า
เก้าหกใช่ปะ
เก้าสิบแปดค่ะ
ที่เก้าหก
เก้าสิบหก
อะไรนะ
มาย้อนคิวให้
เอาอันนี้เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวย้อนคิวให้น้องก่อน สามกล่อง เก้าสิบแปดค่ะ เก้าสิบเก้าค่ะ เอาอะไรดีจ๊ะ
เอารวมสอง
เอารวมหนึ่งนะ
สามกล่องไงครับเก้าสิบครับ
นี่รวมของคนนี้
ครับผม ไม่ต้องเข้าเย็นนะครับกล่องเวฟได้เลยนะครับไปเช้าได้เลย
กล่องเดียวนะคะ